สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวสาได้แกงเห็ดระโงกครับพ่อแม่พี่น้องครับ มามามา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ นี่ นี่พี่น้อง แจ่วเฮาพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง บ่มีหม่องวาง อ่ะ พี่น้อง คำใหญ่พี่น้อง เข้าท่าพี่น้อง แซ่บ นี่พี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง แซ่บๆ นำบ่าวสาเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เป็นการกินครั้งแรกของบ่าวสาครับ คำใหญ่ๆ พี่น้องหน่อย โอ้ย ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กับบ่าวสา ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ